ปลดแมวมองออกตั้งร้อยคนแล้วจะเอาอะไรไปดูนักเตะแล้ว สวัสดีครับ พบกับช่องเป้งจิรายุจับบางนะครับ เรื่องแมนยูดูกับเป้งนะครับ วันนี้อยู่ที่ร้าน Papa's Kitchen at the Park นะครับ ก่อนที่จะไปเข้าผู้สนับสนุนใจดีนะครับ ขออนุญาตโปรโมตตัวเองก่อนนะครับ ผมเล่นดนตรีที่นี่นะครับ ทุกวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสบดีนะครับ ทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มนะครับ ที่ The Park กรุงเทพกรีฑานะครับ เป็น Community Mall ครับที่อยู่ตรงข้ามใกล้ๆกับสนามกอล์ฟกรุงเทพกรีฑานะครับ ใครอยากฟังเป้งร้องเพลงก็มาเจอกันที่นี่ได้นะครับเผื่อใครอยู่แถวนี้เนาะส่วนวันนี้ครับก่อนที่จะไปเริ่มเรื่องหัวข่าวเกี่ยวกับแมวมองของ manchesterunited นะครับก็ต้องขอบคุณ Be Yours Clinic นะครับผู้สนับสนุนใจดีที่ดูแลบุคลิกภาพของเป้งจิรายุมาโดยตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการโบท็อกซ์ฉีดฟิลเลอร์ร้อยไหมอันนี้ไม่เคยทำนะแต่ว่าเขาทำอะไรบ้างผมเล่าให้ฟังนะร้อยไหมปรับรูปหน้านะครับเสริมคางเสริมจมูกนะครับ ไอ วี ให้วิตามินผิวนะครับโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาทุกด้านถ้ายังไม่รู้จะไปทำอะไรก็ไปปรึกษาได้นะครับเพราะบุคลิกภาพที่ดีนำมาซึ่งโอกาสในชีวิตที่ดีของคุณเช่นกันนะครับก็อย่าลืมนะครับใกล้สี่แยกบางพลูนะครับถนนบางบัวทองราคาเป็นมิตรคุณภาพชีวิตดีแน่นอนนะฮะก็ขอบคุณ Be Yours Clinic ด้วยนะครับวันนี้มาว่ากันที่เรื่องของการตั้งคริสโตเฟอร์ วีเวลนะครับจริงๆเนี่ยตั้งมานานแล้วนะครับสำหรับหัวหน้าทีมแมวมองคนนี้นะครับคือตั้งมาตั้งแต่ ปีที่แล้วละนะครับจริงๆจะบอกว่าเป็นหัวหน้าทีมแมวมองเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่สักเท่าไหร่แต่ว่าเหมือนกับเป็นแผนกที่เรียกว่าเป็นการ recruitment นะครับถ้าข้อมูลเกี่ยวกับตำแหน่งงานของเขาเนี่ยที่ผมนำเสนอไปวันนี้นะครับผิดพลาดอย่างไรก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้ก็เรียกว่าติดภารกิจทั้งวันเอาเป็นว่ารายงานข่าวนี้ปุ๊บภาพประกอบอาจจะไม่มีนะครับเพราะว่าอีกไม่กี่นาทีต้องขึ้นเวทีแล้วแต่ว่าอยากอัพข่าวสารให้มันครบทุกวันจริงๆเรื่องของวีเวลเนี่ยนะครับก็คือเข้ามานะครับตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็มีอำนาจนะครับในการดูแลเรื่องของสเกลเรื่องของการดูนักเตะนะครับเข้ามาสู่ทีมตั้งแต่การเข้าถือหุ้นของเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับหรือว่าทีมงาน Ineos นั่นเองนะครับโดยตอนนี้เนี่ยนะครับข่าวก็คือว่า ตั้งแต่วีเวลเข้ามาแล้วก็มีอำนาจเต็มณตอนนี้นะครับเหลือแมวมองในทีมชุดใหญ่หรือว่าสเกลเพียงแค่สิบคนเท่านั้นจากหนึ่งร้อยคนนะครับคิดง่ายๆก็คือปลดไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ตัวเลขคิดง่ายมากเพราะว่าจากร้อยเหลือสิบนั่นเองนะครับโดยวีเวลเนี่ยมีอำนาจนะครับในการดูแลเครือข่ายการสรรหานะครับบุคลากรหรือนักเตะนะครับของยูไนเต็ดตั้งแต่เข้ามาถึงสโมสรปีที่แล้วนะครับช่วงแรกเนี่ยเป็นการชั่วคราวแล้วก็ช่วยดูแลสรรหาบุคลากรในช่วงซัมเมอร์แรกนะครับตั้งแต่เซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นรายย่อยนะครับเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ ทีมแมวมองของแมนยูครับอย่างนี้พูดถึงตัวเลขไปว่าเคยมีจำนวนใหญ่โตนะครับมีเครือข่ายถึงหนึ่งร้อยคนแต่ว่าถูกปลดจนได้นะครับถ้า การเลิกจ้างเนี่ยนะครับหนึ่งร้อย คนปลดมากกว่าเนี่ยสิบสอง เดือนที่ผ่านมา ชื่อในนั้นเนี่ยก็มีพวกอาร์คมองเบนเนเกอร์นะครับมาโกเดอซิสตี้นะครับรอยบิลแคงแคปรอยบิลคงแคมจูเซเป้อันโตนัชชิโอนะครับเบนแม็กฟาร์เลนนะครับซึ่งเป็นฝ่ายเทคนิคนะครับโฮเซ่มายอร์กาจอห์นแลมเบิร์ตนอร์เบิร์ตดูเวลสตีฟเฮดแล้วก็นิโคลัสชินาลีครับสำหรับคนนี้เนี่ยยังคงอยู่ในรายชื่อแมวมองทีมชุดใหญ่นะครับที่จ้างมาคือคนนี้ยังทำงานให้กับสโมสรอยู่นะครับโดยแหล่งข่าวนะครับแหล่งข่าวอีกแล้วของแมนยูบอกว่า พวกเขาเนี่ยต้องการให้วิเวลเนี่ยเข้ามาดูแลเกี่ยวกับเครือข่ายแมวมองที่ลดลงนะครับจากหลายปีที่ทำไมครับธุรกิจนะฮะในการซื้อขายนักเตะของแมนยูย่ำแย่มากอย่างที่เราได้เห็นมาว่าซื้อมาเนี่ยนะครับแทบจะหวังพึ่งได้น้อยมากแล้วก็ซื้อมาก็มีแต่จะเล่นแย่ลงแย่ลงนะครับไม่ดูเหมือนในคลิปไม่ดูดีเหมือนกับตอนที่พยายามหามาเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะตั้งคำถามว่า ทำไมการปลดแมวมองนะครับออกไปเนี่ยจะเป็นเรื่องดีในเมื่อถ้าเกิดว่านักเตะคนไหนมันดีเนี่ยคุณก็ต้องมีเครือข่ายแมวมองดูที่นั่นที่นี่มันน่าจะดีกว่าไม่ใช่เหรอนะครับคือมันมีแนวคิดอยู่สองแบบนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยแบบ traditional ก็คือมีเครือข่ายแมวมองฝังตัวอยู่นะครับ จะส่งไปที่ประเทศไหนประจำอยู่ลีกไหนเนี่ยก็ไปดูนะครับนักเตะมาแล้วก็ส่งมาซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยซีซั่นหนึ่งเนี่ยผมผมเชื่อนะครับอันนี้วิเคราะห์เองว่า ในซีซั่นหนึ่งเนี่ยมันคงจะมีนักเตะที่ส่งข้อมูลมาแล้วก็สามารถที่จะดึงเข้ามาในทีมเยาวชนหรือว่าดึงเข้ามาในทีมชุดใหญ่แล้วก็เข้าตาสามารถนำข้อมูลที่ส่องมาทั้งหมดเนี่ยมาใช้ได้เนี่ยมันก็คงไม่กี่คนซีซั่นหนึ่งใครจะซื้อนักเตะเป็นร้อยคนถูกไหมฮะแต่ว่า ปัจจุบันเนี่ย จาก traditional ครับเปลี่ยนเป็นเรื่องของ data driven นะครับก็คือขับเคลื่อนด้วยข้อมูลครับมีการใช้ เอ ไอ มาประกอบมีการรวบรวมข้อมูลแล้วก็เน้น Data ครับเน้นไปที่ข้อมูลสถิตินักเตะของแต่ละคนนะครับเข้ามาแน่นๆเยอะๆนะครับโดยมีทีมงานข้อมูลเป็นหลักมากกว่าแล้วก็ค่อยๆวิเคราะห์นะครับถึงนักเตะที่ต้องการนักเตะที่มีอยู่แล้วก็ค่อยดูว่านักเตะคนไหนเนี่ยที่อยู่ในข่ายนะครับว่าอยากจะดึงตัวมาร่วมทีมนะฮะในอนาคตหรือว่าในตลาดไหนแล้วก็ค่อยส่งสเกลนะครับตามจำนวนคนที่จำเป็นไม่ต้องมีคนที่มันล้นงานใช้งานที่จำเป็นเนี่ยไปส่องฟอร์มด้วยตัวเองแล้วก็ไปดึงเข้ามานะครับจะได้ไม่ต้องจ่ายเงินเดือนจ้างสเกลเนี่ยเป็นร้อยคนนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับเลยว่าโอ้โหนะเราก็เพิ่งรู้ว่าสเกลอะไรมันจะเยอะแยะขนาดนั้นครับซึ่งเครือข่ายนี้ก็เรียกว่า คงอยู่มาตั้งแต่ชุดเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันทำงานนะครับรายงานข่าวบอกมาแบบนั้นนะครับอย่างว่าแหละครับคือเมื่อโลกมันหมุนไปนะครับเทคโนโลยีก็เข้ามามีผลในการทำงานเมื่อเทคโนโลยีมีเข้ามีผลในการทำงานเปลี่ยนพฤติกรรมคนนะครับเปลี่ยนวิธีการสืบค้นข้อมูลอย่างที่เราทำงานทุกวันนี้มันก็ disrupt ครับในหลายแผนกหลายแผนกถูกปิดตัวลงหลายวิธีการทำงานถูก ปรับถูกเปลี่ยนวิธีการทำงานแบบเดิมใช้ไม่ได้ผลนี่ก็คงจะเป็นวิธีการใหม่เช่นเดียวกันนะครับที่ สโมสรฟุตบอลนำมาใช้เพราะว่าเรื่องราวนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับ manchesterunited นะครับหลายคนอาจจะอย่างที่ผมจั่วคลิปไปว่าคุณปลดแมวมองแล้วคุณจะเอาใครไปวิเคราะห์ฟอร์มนักเตะคุณจะเอาใครเข้าสู่ทีมได้ยังไงเอาแค่เอเย่นมา present มานำเสนอแล้วคุณก็จะดูโปรไฟล์ซื้อแค่นั้นเหรอโอเคมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับเพราะว่าไบรตันเองก็เป็นทีมหนึ่งที่ดำเนินนโยบายลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับอย่างที่เราเห็นว่ามันจะมีนักวิเคราะห์เกมนักวิเคราะห์ฟุตบอลที่ไม่ใช่วิเคราะห์เกมแบบที่เราเห็นในแบบการถ่ายทอดสดนะครับ ตามทีวีต่างๆแต่ว่าเป็นนักวิเคราะห์ฟุตบอลที่อยู่ในสโมสรเลยนะครับคือเรื่องของเกมด้วยเรื่องของนักเตะด้วยฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะมีการทำงานร่วมกันทำงานประกอบกันในการที่จะสรรหาบุคลากรหรือว่าสรรหานักเตะเข้าสู่ทีมเป็นวิธีการใหม่ในการ analysis หรือว่าวิเคราะห์ข้อมูลนักเตะนั่นเองนะครับซึ่งในบางคอมเมนต์เนี่ยก็ค่อนข้างเป็นประโยชน์นะถึงแม้ผมเอามาพูดคุณอาจจะบอกว่าผมเป็นนักข่าวแล้วผมจะไปเชื่อถือคอมเมนต์แบบนั้นได้ยังไงวันนี้ก็ไม่ได้โทรหาข้อมูลจากใครเหมือนกันแต่หลายคอมเมนต์ก็บอกครับว่าวิธีการเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนครับคือคุณไม่จำเป็นต้องจ้าง scout แล้วก็รับเงินเดือนอยู่กับสโมสรประจำเนี่ยนะครับเป็นร้อยคนหรือว่าหลายสิบคนอีกแล้วแต่ว่ามันก็มี scout ที่เป็นฟรีแลนซ์มี scout ที่พร้อมจะทำงานให้กับทุกสโมสรและคุณก็สามารถที่จะว่าจ้างเขาได้สมมติว่าถ้า Data Driven ของคุณเนี่ยนะฮะมัน run มาเต็มที่แล้วว่าโอเคฉันอยากดูฟอร์มของนักเตะคนนี้นะครับแล้ว scout ที่รับ job อยู่ตอนนี้นะครับคนที่สามารถรับงานให้คุณได้เนี่ยมีใครบ้างในเครือข่ายของคุณคุณก็แค่จ้างเขาเป็น job ว่าเออโอเคไปส่องฟอร์มนักเตะคนนี้มาให้ทีนะครับซึ่งอันนี้ผมว่ามันเป็นไปได้นะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยการจ้างงานถ้าไม่เกี่ยวกับฟุตบอลครับเกี่ยวกับในองค์กรต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มจะเป็นแบบนี้แล้วคือมีออฟฟิศก็จริงมีพนักงานเข้ามาทำงานก็จริงแต่ไม่ได้เริ่มจ่ายเป็นเงินเดือนนะครับคือจ่ายเป็นเดือนนั่นแหละแต่ว่าจ่ายตามวันที่เข้ามาทำงานตามชั่วโมงที่เข้ามาทำงานก็ทำให้ตัวพนักงานเนี่ยเลือกเวลาในการทำงานได้เลือกวันที่จะหยุดได้หยุดก็แค่ไม่ได้เงินบริษัทเองก็ได้ครับคือในวันที่คุณหยุดแจ้งล่วงหน้าหน่อยก็เอาคนมาทำแทนแล้วก็ไม่ต้องไปรับผิดชอบในเรื่องของสวัสดิการหรือว่าประกันสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสวัสดิการของพนักงานอย่างที่บริษัทจ้างพนักงานประจำต้องมีก็คือก็อยู่กันแบบฟรีฟรีสไตล์กันไปนะครับซึ่งก็ได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายนะฮะซึ่งอันนี้แหละก็อันนี้ยกมาประกอบจากข่าวเนาะน่าจะเป็นแนวทางในการทำทีม สโมสรยุคใหม่ในการสรรหานักเตะนั่นเองนะครับอย่างในข่าวเนี่ยก็บอกว่า ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแรดคลิฟครับก็ได้แสดงความผิดหวังออกมานะครับเกี่ยวกับข้อมูลในการสเกลนักเตะนะครับโดยบอกว่าแมนยูเนี่ยยังคงอยู่ในศตวรรษที่แล้วกับการวิเคราะห์ข้อมูลครับคือเจ้าอันนี้คือแปลตรงๆทื่อๆเลยแต่ถ้าแปลเป็นสำนวนก็คือว่าเหมือนข้อมูลในการวิเคราะห์นักเตะของเราเนี่ยมันล้าหลังกว่าสโมสรที่เขากำลังประสบความสำเร็จอยู่เป็นร้อยปีอ่ะว่าอย่างนั้นนะครับถ้าเป็นรถก็คือเหมือนกับว่าเขาไป อี วี Hybrid กันแล้วแต่เรายังเป็นคาร์บูเรเตอร์อยู่เลยอ่ะเอออันนี้ก็เจ็บปวดเหมือนกันนะนะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็คือจอห์นเมอร์ทัฟครับอดีตผู้อำนวยการฟุตบอลที่สนับสนุนนะครับแนวทางการสรรหานักเตะนะครับแล้วก็ จ้างโดมินิกจอร์แดนเป็นหัวหน้าฝ่ายวิทยาศาสตร์ข้อมูลเนี่ยนะครับคือสองคนนี้นะครับน่าจะโดนตำหนิเรื่องนี้แหละก็คือทั้งคู่เนี่ยลาออกครับภายในเวลาเพียงห้าเดือนหลังจากได้รับข่าวการยืนยันการถือหุ้นของเซอร์จิมนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของข่าวนะครับส่วนคริสโตเฟอร์วิเวลเนี่ยนะครับที่เรากำลังอาจจะทั้งสงสัยอาจจะมองว่าทั้งดีที่นำข้อมูลนำวิธีการทำงานใหม่ๆเข้ามาหรือ อาจจะมองว่าไม่ดีก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าไปดูผลงานเขากันเขามีการรวบรวมนะครับว่าสิบนักเตะที่เป็นดีลที่ประสบความสำเร็จของเขาตลอดมาเนี่ยนะครับมีใครกันบ้างแต่ผมเอาแค่อันดับสี่นะครับไปถึงหนึ่งพอ ดีลอันดับสี่เนี่ยคือโดมินิกโซบอสไลน์นะครับโซโบกองกลางทีมชาติฮังการีขวัญใจทีมหงแดงนะครับแฟนๆเดอะค็อปเนี่ยชอบเลยนะครับคนนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยตอนแรกเนี่ยอยู่กับ Red Bull Salzburg นะครับตั้งแต่ อายุ สิบเจ็ด ปีนะครับประเดิมสนามให้กับ Salzburg ตั้งแต่ตอนนั้นหลังจากที่ ไปลงเล่นแบบยืมตัวกับทาง เอฟ ซี Liefering นะครับตอนนั้นเนี่ยก็ช่วยให้สโมสรเนี่ยนะครับได้แชมป์ลีกนะครับแล้วก็แชมป์ออสเตรียนคัพนะครับคือได้ double แชมป์เลยในฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า แล้วก็ สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นะครับคืออันนี้รวมๆนะฮะแล้วก็จากฟอร์มของเขาเนี่ยนะครับในฤดูกาลที่สองเนี่ยก็ทำให้เขาได้รับรางวัล Player of the Season หรือว่าผู้เล่นแห่งฤดูกาลของออสเตรียบุนเดสลีกาเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็วิเวลเนี่ยไปทำงานให้กับ อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับเขาก็ซื้อครับดึงตัวเจ้าโซบอสไลน์เนี่ยไปร่วมทีมด้วยตอนนั้นก็ใช้เงินไปประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโรนะครับแล้วก็ทำกำไรมหาศาลเลยเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ขายให้กับลิเวอร์พูลครับในราคา เจ็ดสิบ ล้านยูโรนั่นเองอันดับสามยอสโก กวาดิโอครับคงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณนะครับแต่ว่าความตาแหลมของวิเวลนี่ก็คือว่าณตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าใครหลายคนอาจจะยกคิ้วขึ้นหรือคิ้วขมวดนะครับเพราะว่าในปี สองพันยี่สิบ ของเดือนกันยายนเนี่ยนะครับ อาร์ บี ไลป์ซิกครับใช้เงินถึง สิบแปดจุดแปด ล้านยูโรในการคว้ากวาดิโอนะครับที่ลงสนามให้กับดินาโมซาเกร็บไปเพียงแค่ ยี่สิบ นัดเท่านั้นเองทำไมถึงได้ยอมทุ่มขนาดนั้นนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็เห็นฟอร์มกันแล้วนะครับว่าการซื้อเนี่ยมันถูกเหมือนได้เปล่านะครับแล้วก็ขายไปให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับด้วยราคาถึง เก้าสิบ ล้านยูโรนั่นเองอันดับสองครับกำลังเนื้อหอมในตลาดตอนนี้เลยก็คือเบนจามินเซสโก้นั่นเองนะครับได้รับ offer ทั้งบาเยิร์นนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับแต่ว่าตอนนั้นเขาตัดสินใจที่จะไปอยู่กับซาลซ์บวกครับในปี สองพันสิบเก้า นะครับและหลังจากนั้นจนถึงวันนี้ก็กลายเป็นนักเตะเนื้อหอมนะครับอ่ะพยายามจะรวบนะครับเพราะว่าอันดับหนึ่งที่วีเวลเคยทำดีลมานั่นก็คือเออร์ลิงฮาแลนด์นั่นเองนะครับหลังจากที่โชว์ฟอร์มได้ดีกับโมนะครับแล้วก็โอเลกุนนาร์โซชาเนี่ยบอกว่าอยากได้ตัวมาร่วมทีมผมจะพูดดังหน่อยนะเพราะว่าเสียงในร้านเริ่มดังนะครับก็ ฮาแลนด์เนี่ยนะครับ ถูกซาลซ์บวกดึงตัวไปในราคาเพียง เจ็ด ล้านปอนด์ในตอนนั้นนะครับปี สองพันสิบแปด นะครับช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ วีเวลพูดตอนนั้นว่าบรรดาสโมสรใหญ่เนี่ยก็ต้องการตัวของฮาแลนด์เหมือนกันแต่ก็ไม่รู้ไปทำยังไงนะครับไปดึงฮาแลนด์มาร่วมทีมได้ก่อนจะขายไปยังโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับด้วยราคา ยี่สิบ ล้านยูโร และปัจจุบันก็เป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในที่สุดนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของความตาแหลมครับแม้ว่าจะจบแค่ยูฟ่า C License แต่ผลงานของวีเวลเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะครับก็ถือว่าน่าจะเป็นข่าวดีเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับสโมสร manchesterunited ในการสรรหานักเตะใหม่ๆเข้ามาสู่ทีมนับตั้งแต่ฤดูกาลนี้เป็นต้นไปนะครับก็ขออนุญาตจบการรายงานจบคลิป อี พี นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับเพราะว่าในร้านเริ่มจะเสียงดังแล้วแล้วเดี๋ยวผมต้องขึ้นไปเล่นดนตรีแล้วนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ